สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับเนาะอันนี้เป็นคลิปตัวเลขธูปนะครับเนาะเป็นแนวทางหวยฮานอยหรือว่าหวยลาวนะครับเนาะ ใกล้จะเข้าถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ตัวเลขนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อทางช่องไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งตัวเลขงามๆกันเลยครับ ส่วนฮานอย น่าจะทันเนาะครับเนาะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว <laughs> วันนี้มีฮานอยแล้วก็มีเลขลาวด้วยครับเด้อ ประจำวันที่11เดือน3ปี65เนาะครับเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าจะออกมาตัวไหนบ้างเนาะครับเนาะ หยิบจับฉวยไปเป็น ตัวเลขสวยๆได้เลยนะครับโอเคครับผมไปรับชมกันเลยครับ